การสร้างมวลกล้ามเนื้อหน้าแขนขวาและแขนซ้าย ท่าที่หนึ่งเราจะยกดัมเบลด้านมือขวาก่อน ยกขึ้นนับหนึ่ง ยกขึ้นนับสอง ยกขึ้นนับสาม ทำไปจนครบห้าครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปเราจะยกดัมเบลด้านมือซ้าย ยกขึ้นนับหนึ่ง ยกขึ้นนับสอง ยกขึ้นนับสาม ยกขึ้นนับสี่ ทำไปจนครบห้าครั้ง เท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปเราจะยกเซตที่สอง ยกขึ้นนับหนึ่ง ยกขึ้นนับสอง ยกขึ้นนับสาม ยกขึ้นนับสี่ ทำไปจนครบห้าครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปเราจะยกมือซ้าย ยกขึ้นนับหนึ่ง ยกขึ้นนับสอง ยกขึ้นนับสาม ยกขึ้นนับสี่ ทำไปจนครบห้าครั้งเท่ากับเซตที่สอง ต่อไปเราจะเพิ่มจำนวนครั้งห้าครั้งเป็นสิบครั้ง ยกขึ้นนับหนึ่ง ยกขึ้นนับสอง ยกขึ้นนับสาม ยกขึ้นนับสี่ ยกขึ้นนับห้า ยกขึ้นนับหก ยกขึ้นนับเจ็ด ยกขึ้นนับแปด ยกขึ้นนับเก้า ทำไปจนครบสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปยกมือซ้าย ยกขึ้นนับหนึ่ง ยกขึ้นนับสอง ยกขึ้นนับสาม ยกขึ้นนับสี่ ยกขึ้นนับห้า ยกขึ้นนับหก ยกขึ้นนับเจ็ด ยกขึ้นนับแปด ทำไปจนครบสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปจะยกเซตที่สอง ยกขึ้นนับหนึ่ง ยกขึ้นนับสอง ยกขึ้นนับสาม ยกขึ้นนับสี่ ยกขึ้นนับห้า ยกขึ้นนับหก ยกขึ้นนับเจ็ด ยกขึ้นนับแปด ยกขึ้นนับเก้า ทำไปครบจนสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปยกมือซ้าย ยกขึ้นนับหนึ่ง ยกขึ้นนับสอง ยกขึ้นนับสาม ยกขึ้นนับสี่ ยกขึ้นนับห้า ยกขึ้นนับหก ยกขึ้นนับเจ็ด ยกขึ้นนับแปด ทำไปจนครบสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซต การสร้างมวลกล้ามเนื้อหลังแขนขวาและแขนซ้าย ท่าที่สองเราจะยกดัมเบลด้านมือขวาก่อน ยกดัมเบลขึ้นมาพักที่บ่าขวา ดันขึ้นนับหนึ่ง ดันขึ้นนับสอง ดันขึ้นนับสาม ดันขึ้นนับสี่ ดันขึ้นนับห้า เท่ากับเซตที่หนึ่ง ต่อไปยกดัมเบลด้านมือซ้าย ยกดัมเบลขึ้นมาพักที่บ่าซ้าย ดันขึ้นนับหนึ่ง ดันขึ้นนับสอง ดันขึ้นนับสาม ดันขึ้นนับสี่ ทำไปจนครบห้าครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปยกเซตที่สอง ยกดัมเบลขึ้นมาพักที่บ่าขวา ดันขึ้นนับหนึ่ง ดันขึ้นนับสอง ดันขึ้นนับสาม ดันขึ้นนับสี่ ทำไปจนครบห้าครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปยกดัมเบลด้านมือซ้าย ยกดัมเบลขึ้นมาพักที่บ่าซ้าย ดันขึ้นนับหนึ่ง ดันขึ้นนับสอง ดันขึ้นนับสาม ดันขึ้นนับสี่ ทำไปจนครบห้าครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปจะเพิ่มจำนวนห้าครั้งเป็นสิบครั้ง ยกดัมเบลขึ้นมาพักบ่าขวา ดันขึ้นนับหนึ่ง ดันขึ้นนับสอง ดันขึ้นนับสาม ดันขึ้นนับสี่ ดันขึ้นนับห้า ดันขึ้นนับหก ดันขึ้นนับเจ็ด ดันขึ้นนับแปด ทำไปจนครบสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปจะยกมือซ้าย ยกดัมเบลขึ้นมาพักที่บ่าซ้าย ดันขึ้นนับหนึ่ง ดันขึ้นนับสอง ดันขึ้นนับสาม ดันขึ้นนับสี่ ดันขึ้นนับห้า ดันขึ้นนับหก ดันขึ้นนับเจ็ด ดันขึ้นนับแปด ทำไปจนครบสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปยกเซตที่สอง ยกดัมเบลขึ้นมาพักที่บ่าขวา ดันขึ้นนับหนึ่ง ดันขึ้นนับสอง ดันขึ้นนับสาม ดันขึ้นนับสี่ ดันขึ้นนับห้า ดันขึ้นนับหก ดันขึ้นนับเจ็ด ดันขึ้นนับแปด ดันขึ้นนับเก้า ทำไปจนครบสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซต ต่อไปยกมือซ้าย ยกดัมเบลขึ้นมาพักที่บ่าซ้าย ดันขึ้นนับหนึ่ง ดันขึ้นนับสอง ดันขึ้นนับสาม ดันขึ้นนับสี่ ดันขึ้นนับห้า ดันขึ้นนับหก ดันขึ้นนับเจ็ด ดันขึ้นนับแปด ทำไปจนครบสิบครั้งเท่ากับหนึ่งเซต การออกกำลังกายสร้างมวลกล้ามเนื้อผู้สูงวัย ต้องใช้เวลา หก เดือน ออกกำลังกายทุกวันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอติดต่อกัน ด้วยการยกดัมเบล ทำวันละหนึ่งเซตติดต่อกันทุกวัน ผู้สูงวัยก็จะมีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงได้ ตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยอย่างแน่นอน